และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณเจอเหมือง
โอ้ยเหมืองหายากจังวะ เฮ้ย โอ้โหยึดเหมืองยึดเกเจอเหมืองละอ้าว เดี๋ยว โถยไอ้สัสเอ้ย
และนี่คือสิ่งที่คุณคิดเวลาลงเหมือง
โอ้โอ้โอ้ขุดเหมืองชิวๆโอ้โห มีเหล็กเปล่าวะ เฮ้อหายากจังวะ
และนี่คือสิ่งที่คุณทำ
เฮ้ มันต้องอยู่ใต้นี้แหละเหล็กเพชรจ้า มันต้องอยู่ตรงนี้แหละ หาไม่ยาก
และนี่คือความรู้สึกเมื่อคุณเข้าไปเล่นในเซิร์ฟ Minecraft ที่เปิดมานาน
เออเดินมาตั้งไกลจะสร้างบ้านตรงไหนได้วะเนี่ย เฮ้ยตรงนั้นเฮ้ยมีบ้านคนว่ะสามารถสร้างได้แล้วโว้ย โอ้ย
และนี่คือสิ่งที่คุณไม่คาดคิดเวลาหนี
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไอสัตว์เดี๋ยวกูรอแล้ว วิ่งอะไรเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 อาหารชิบหายแล้ว พ่องตาย
ถ้าหากคุณชอบคลิปเรา กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วย แต่ถ้าหากคุณไม่ชอบ ให้กด Subscribe ช่อง